ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CHUN KO เนาะก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าเอลซ่าร่างสองร้อยสี่สิบ Ultra นะครับ ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเอลซ่าเนี่ย มันจะมีตัวที่มา แบบทับเทียมของเอลซ่าก็คือบากิใช่ไหมทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยเอลซ่ามันจะเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนในอดีตที่เคยผ่านมา หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปลอง ดูเจ้าเอลซ่ากันเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนเอลซ่าเนี่ยก็จะมีทางด้าน skill แรกเนี่ยจะเป็น skill รี skill นะครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ระยะ skill ทีมมันเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill damage นะครับ ก็จะมีทะลุอมตะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยต้าน skill น้อยลง สามสิบเปอร์นะครับ ส่วนทางล่าง hyper เนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์นะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ความสามารถ hyper ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทางด้าน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เหมือนมันจะมองข้ามการต้านทักษะของ Ranger ชนิดว่องไว เอ้ย ชนิดไหวพริบ ก็คือแบบสมมุติฝั่งนู้นต้าน skill เก้าสิบว่ามันจะ มันก็จะมองข้ามเลยทุกคน มันจะแบบยิงแบบยิงมองข้ามเลยอะยิงไม่สนใจเลย สามารถเอาไปยิงพวกแบบเอมิเลียก็ยิงได้นะครับทุกคน มันจะแบบ ทะลุต้าน skill ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน stat กันดีกว่าทุกคน ตัวนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนพลังชีวิตอยู่ที่ห้าล้านนะครับทุกคน ความเร็วการเคลื่อนที่นี้ถือว่าค่อนข้างจะดีมากนะครับทุกคน หนึ่งร้อยเก้าเนี่ย ก็ตัวนี้จุดยืนสองร้อยสิบนะครับทุกคน ส่วนเรื่อง ทางด้านอัตราการใช้ skill อะไรพวกนี้ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอันนะ cooldown skill skill หนึ่ง เก้าวิ นะครับ skill สอง สิบสองวินาที แม่นทักษะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน แล้วก็ ทางด้าน cooldown อยู่ที่ สี่จุดห้า วิ hyper จะเป็น หก วิ แล้วก็แร่ธาตุเนี่ยจะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าเยอะอยู่ตัวนี้ เกียร์ที่ผมจะใส่เนี่ยจะเป็นอ่าเกียร์โดนแน่นอนนะครับโจมตีโดนแน่นอนแบบ อ่าตีปกติโดนแน่นอน ลด cooldown Ranger แล้วก็ มี damage รวมนะครับ แล้วก็มีทางด้าน option ที่สี่ผมเลือกจะเป็นด้าน skill เนาะเพราะว่า ด้าน skill ของชุดฮาโลวีนอันเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอนะครับทุกคนผมก็เลยเลือกอันนี้เป็นด้าน skill ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยในด่านสามร้อยเก้าสิบหกนะครับทุกคนว่ามันจะแบบ เออยิงแรงขนาดไหนรี skill แบบทีอะไรขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะ เดี๋ยวเราลองปล่อยเอลซ่าดูแรกในเกมก็เกือบหกร้อยนะครับ ปึ๊บ เริ่มมา buff รี skill หน้าป้อมเนาะ ถึงจุดยืน buff รี skill อีก แล้วก็ ยิง damage โอ้ skill damage มัน ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับ ออกมาปุ๊บ buff หน้าป้อม ปกติปกติเอา ออกมาปุ๊บ มาแทงดาบเลยโป๊ะ ยังไงต่อทุกคน มันจะรี skill บ่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองปล่อยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้แทงดาบต่อ รี skill รี skill รี skill อีก แทงดาบโป๊ะ ปุ๊บ ปุ๊บ แทงดาบ ปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว ไหน เอลซ่าน้อง ช้าหน่อยเอลซ่าน้องใช้ skill หน่อยน้อง ปุ๊บ เอาแทงดาบไป เดี๋ยวเรามาดูการรี skill มันดีกว่าทุกคนเนี่ย โอ้ยค่อนข้างจะรีบ่อยนะทุกคน damage ก็ยังใช้ได้อยู่เอลซ่าเนี่ย โป๊ะโป๊ะ อุ้ยทุกคนมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้อ่อนนะทุกคน โอเค ถือว่า damage แรงใช้ได้เลยทุกคน รี skill ก็ บ่อย บ่อยเลย เดี๋ยวเราลองด่าน สี่ศูนย์แปด แล้วกันทุกคนว่ามันจะข้ามหลังอะไรหรือเปล่าเนาะตัวนี้ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่ Ranger ศัตรูออกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวเรารอศัตรู เดินมาก่อนทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยศัตรูอุ้ยแอนิเมชันสวยจังทุกคนตัวนี้ เหมือนแบบ มีร่างเงา โอเคทุกคน เราปล่อยเลย ข้ามไหม อุ้ย skill ไกลจังวะทุกคน skill ไกลหรือว่ามันข้ามมาทุกคนอันนี้ อ๋อ น่าจะไม่ข้ามทุกคน น่าจะแค่ skill ไกลเฉยๆอะ มัน มัน มันไม่ข้ามทุกคน โอเค skill เอลซ่าไม่ข้าม โอเค อือหือ อือหือ miss miss รัวๆทุกคน โอ้โห miss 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 โอ้โห แบบ อืมรัวหนึ่งที โคตรแรงทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบใน พี วี พี กันดีกว่าทุกคนว่า มันจะแบบ รี skill ได้เก่งขนาดไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวทีมแรกที่เราเจอก็จะเป็นทีมนี้เนาะ โอเค ไปตีกันเลยดีกว่า ไปทุกคน ปล่อยตัว ปล่อยตัว ปึ๊บปึ๊บ เราจะสังเกตเอลซ่าเป็นหลักนะทุกคนตอนนี้ เอลซ่า buff รี skill รัวมากทุกคน อุ้ยเขาเขา buff รี skill ค่อนข้างจะบ่อยนะครับทุกคนตัวเนี้ย เป็นตัวที่ออก skill damage น้อยกว่า skill buff นะครับตัวนี้ ถือว่าเรามาเสริมทีมได้ค่อนข้างจะดี damage ก็มีนะครับทุกคนตัวนี้เป็น skill สองของมัน ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่ง แบบ มากๆทุกคนมากๆเลยแบบ เนาะ ถึงมันอาจจะไม่เท่าแบบสมัยก่อนที่มันมาแรกๆแล้วก็ตามแต่มันก็ยังเก่งอยู่เหมือนกันทุกคน โอเคทีมนี้จะเป็นทีมที่ โอ้ทีมนี้แบบ ธาตุไฟสองเลยทุกคนโอเค เราจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้วะเอลซ่าตายนี่ทุกคนตายนี้ เอาลองดูกันก็ได้ ไปทุกคน เอลซ่า ทีมเรามีเรมนะครับทุกคนสามารถเอาไปฆ่าพวกธาตุไฟได้ชินจังด้วย โอ้โห เอลซ่าน้องเอาไหนเอลซ่าปุ๊บปักดาบ ฝั่งนู้นมีโพไซดอนด้วยนะครับทุกคนเป็น damage ธาตุน้ำของเขาแล้วก็เป็นตัว ธาตุน้ำตัวเดียวในทีมของเขาด้วย อุ้ย ถือว่าดูดีนะครับทุกคนตอนนี้ อุ้ยอีเลนเราข้ามไปฝั่งนู้นแล้วทุกคน โอ้โห อืมเอลซ่าดี skill น้องสวยน้องโอ้โห โอเค โอบาเราก็โดนเพิ่มเลยทุกคน ไปเอลซ่า เอลซ่าดี skill โชว์หน่อยสวยน้องดี skill ไป ปุ๊บ ปุ๊บอือหือ เบนี่มารู้น้องเบนี่มารู้ อุ้ยยังไงเอลซ่าปักดาบปุ๊บ ไปน้องไปต่อน้องไปต่อ ชินจังทีมผมยืนไม่ค่อยได้ทุกคนเพราะว่า คือผมไม่ได้มีแบบค่าพลังชีวิตให้ชินจังเลย คือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ย ได้เอาเขาเรียกว่าอะไรไม้ตีขนไก่เนี่ยไปใส่ชินจังแต่ว่าผมยังหา option ที่มันเพิ่มพลังชีวิตยังไม่ได้เลยทุกคนมันก็เลยแบบ เลือดน้อยมากทุกคน หวังเพิ่ม buff ของ ranger ทีมเราเอง ที่จะเป็นพลังชีวิตให้เรา โอเคตอนนี้ก็ฝั่งนู้นเริ่มจะแบบมีอาการปล่อยตัวไม่ออกแล้วนะครับทุกคน พอเราปล่อยต่อไปครับปล่อยต่อไปไปไปปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยต่อปล่อยต่อปุ๊บปุ๊บ อือหือ อือหือ โอเคทุกคนสวยสวยมากตอนนี้สวยมาก โอเคทุกคนถือว่า เอลซ่าเราโชว์ผลงานได้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับทุกคนในทางด้านการรี skill เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นอีกกันดีกว่าทุกคน ทีมนี้มีตัวบินโอเคมีโคนี่รถถังนะครับกับโซนิกโซนิกเป็นตัวที่ ถือว่าค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับทุกคนจะมีทางด้าน buff โล่ buff ความเร็วเคลื่อนที่นะครับออกจากหน้าป้อมแล้วมันก็จะ buff damage กระเด็นถอยหลังจะไม่ทะลุอมตะนะครับทุกคนตัวนี้ โอเคจะดูกันว่าโซนิก ไหนโซนิกมายังเพื่อน เอาโซนิกไม่มาเพื่อนโซนิก เนี่ยเอลซ่าจะปักโชว์หน่อย เอลซ่าบอกอยากลองของไงเอลซ่า เฮ้ยทุกคนโซนิกมันไม่ออกจริงว่ะ นี่ไงมาละ เอ้าตายเลย โซนิกเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเอา อาโซนิกตายง่ายจังทุกคน เขาน่าจะใส่เกียร์แปลกๆแน่เลยคนนี้ คือมันมันตายง่ายไปหรือเปล่าหรือว่าทีมเรามันมันแม่น หรืออะไรนี่ทุกคนทีมเขาตายง่ายมากเลยทุกคน ผมว่าเขาน่าจะใส่เกียร์แบบแปลกๆอีกหรือเปล่าคนนี้ เนี่ยมันตายง่ายมากทุกคนเห็นไหม หรือยังไงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่เกียร์แบบแปลกๆอ่ะ มันก็เลยตายง่ายเนี่ยมีแต่ครูที่นักเรียนเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันที่ยืนได้ตัวเดียว เฮ้ยหมากรุกผลักเลยเพื่อน อุ้ยสวยน้องผลักสวยมากหมากรุก โอเคเอลซ่ารี skill ต่อตอนนี้โซนิกเดินเข้ามาทุกคนตาย หมากรุกผลักต่อน้อง เฮ้ย ชิบหายแล้วบ้านกูชิบหายแล้วบ้านกูน้อง โอ้โห เอาทุกคนเราพัดก่อนดีกว่า กันเสี่ยงกันเสี่ยง โอเคปุ้งบ้านแตกทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดูทางด้านเกียร์โซนิกเขาก่อนนะทุกคนว่ามันใส่เกียร์ยังไง คือโซนิกเขาดูตายแบบง่ายมาก แบบมากเลย เอาเกียร์ก็ปกติดีนะครับทุกคน ก็ไม่ได้อะไรโอ้ชิบหายแล้วกล่องข้าวคิคุจูบันจิเอ้ยไม่ใช่คิคุจูบันจิ อาวุธลับริวกู ตายแล้วตายแล้วกล่องข้าว โซนิก ก็เกียร์ปกติดีนะทุกคนโอ้ทำไมตายง่ายจัง เลือดสี่สิบล้านต้าน skill ต้าน skill อาจจะน้อยหรือเปล่า เขาไม่ได้ใส่เป็นทางด้านรองเท้ารถเร่นะทุกคนมันก็เลย เร่อาจจะเยอะไปหน่อยแล้วก็ต้าน skill อาจจะแบบไม่มี โอเคทีมนี้ก็จะเป็นทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคน ทีมนี้โอเคน่าจะสวยแหละทีมเขามี damage หนักๆอยู่หนึ่งสองสาม สามตัวเท่านั้นทุกคนเป็นธาตุน้ำสองตัวแล้วก็ธาตุมืดหนึ่งตัว เอลซ่าเราอาจจะได้ฉายเวลนะครับทุกคนตอนนี้ โอเค ไปดูกันเลยทุกคน ไปเอลซ่าน้อง ปุ๊บเริ่มมา buff หน้าป้อมทุกคนปุ๊บปุ๊บดี skill โอเคสวยงามเนาะ เอ้าทีมนี้มีตัวบินเหรอทุกคนชิบหายแล้ว นึกว่าไม่มีตัวบินผมเลยเอาทีมที่มัน อ่ามีเอเลนมา โอเคทุกคนตอนนี้อ่าทีมเราข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเนาะ ถือว่าเอเลนค่อนข้างจะข้ามป่วนมากทุกคนในเกม นี้นะครับ เฮ้ยบ้านแตกจริงว่ะทุกคนชิบหายแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ไม่พูดเล่นแล้ว อันนี้อันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวพัดพัดก่อนพัดก่อนแบบนี้ต้องพัดละ พัดแล้วก็ใช้แล้วก็ลูกไฟโบ๊ะซ้ำทุกอย่างโอเคเอาให้ตายน้อง เราจะเก็บโล่ไว้นะทุกคนโอเค อุ้ยเอลซ่าเขาเอลซ่าเราค่อนข้างจะ ดีมากทุกคนดี skill แบบ skill ทีมเราแบบใช้ถี่มาก เอามาใช้คู่กับบากิด้วยเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะแบบ ดูดีเยี่ยมทุกคน ตอนนี้ทีมเขาเริ่มปล่อยตัวไม่ออกแล้วนะครับทุกคนฝั่งนู้นโอ้โหไว้ ไว้ซูชิออกมาตายริมออกมาตาย ทุกตัวออกมาตายหมดตอนนี้ อือหือโอเคทุกคน เราก็ได้ ชนะทีมเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูเกียร์เขาหน่อยละกันว่า เกียร์เขาโหดหรือเปล่าเนาะ โอ้โหเกียร์เขาไม่ค่อยสวยเลยทุกคน เขาใส่เกียร์ที่มันแบบ เนี่ยเหมือนเลมเนี่ยเมื่อกี้ออกมาตายทุกคน คือเขาใส่แต่ damage อะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เขาไม่ได้ใส่พลังชีวิตหรือว่าหลบ skill เลย เนี่ย ไว้เหมือนกันไว้เขามีด้าน skill แต่ว่าเขาไม่มีทางด้านหลบ skill เนาะ โอเคทีมนี้ก็ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเคทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงกับเอลซ่าปัจจุบันนี้บ้างทุกคน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับเพื่อนๆโอเคคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ